ครับนี่ครับ ผักที่สู้มานะครับพี่น้อง ครับงามๆเลยครับพี่น้องเลย นี่ครับมีแต่ต้น กำลังงามเลยครับ ถือว่าโอเคเลยครับพี่น้องแบบนี้ ตัดเอาไปกินได้ครับสำหรับผักชีลาวอยู่นี่นะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพามาหาอยู่หากินครับผม ก็เก็บผักข้างทางครับพี่น้องนี่ก็เป็น บรรยากาศนะครับ ที่อิสราเอลครับพี่น้อง บรรยากาศของ ไร่อิสราเอลนะครับ นี่ครับเป็นดอกแล้วครับ สำหรับถั่วลันเตาเป็นดอกเรียบร้อยแล้ว อยู่นี่ก็ประมาณ หลายร้อยไร่นะครับ พอเพิ่นเฮ็ดกว้างเฮ็ดใหญ่เฮ็ดหลายนะครับ ฟังทั้งพุ่นไกลๆก็ที่เป็นเลี้ยวเห็นขาวๆนี่ก็เป็นประเทศจอร์แดนนะครับเป็น เอเชียเฮานะครับ พุ่นครับพี่น้อง ทั้งเทิงที่เป็นขาวๆนั่นคือบ้านคนเบิดแหละครับที่เป็นที่อยู่อาศัยของ อ่าประชาชนของประเทศ จอร์แดนครับผม ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ที่ผมพามาในมื้อนี้นะครับตรงนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับ แล้วก็ตรงที่ขาวๆนะครับ ก็เป็นที่ทำงานของผมนะครับ ที่เป็นหลังคาขาวๆอยู่กลางภาพเลยครับผม สำหรับในมื้อนี้ก็ มานี่ครับ คือเก่าครับจักรยาน คู่ใจนะครับพี่น้อง ก็โอเคครับเพื่อเป็นการบ่รอช้านะครับ ผมก็จะทำการ ตัดนะครับ นะครับมีดกับพร้อมแล้วนะครับ น้ำไหลครับ ต้องค่อยๆเอาครับ นี่ครับตัวนี้น้ำสุดยอดเลยครับเนี่ย นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้น้ำน้ำนี่คัก นะครับซูมา เป็นคล้ายๆผักชีลาวล่ะครับ กินเดียวกันครับแต่ว่ากินจะอ่อนอ่อนกว่านิดนึง โอ้ นี่เลยนะครับ ตัดให้แปลนก่อนครับพี่น้องจะได้เห็น นี่ครับ โอ้งามครับ งามหลายครับ ผักข้างทางครับพี่น้อง เอาไปออม เอาไปออมใส่เนื้อนะครับอุ้ยครับ ยางไม่ได้ยางไงครับอ่าได้แล้วครับหนึ่งมัดนะครับ ผมก็จะเอาไปไล่เติบแล้วครับ เตรียมถุงหมดแล้วครับมื่อนี้ ถ้าเป็นยางเส้นน้อยจะรอบเดียวนะครับพอดีเลย นี่ยางเส้นใหญ่ครับ บ่ได้เอายางมา สูมากครับผม มาทานครับ ครับนี่ครับก็จะเป็น ก็จะมีผักอย่างอื่นปนมานำนะครับแต่ก็ต้องค่อยๆนะครับ ซ่าๆครับผม ในการ ตัด ผักก็กินได้หลายอย่างนะครับ แต่ว่าบางครั้งก็บ่แน่ใจก็บ่กินนะครับ ทางยุโรปเพิ่นบอกว่ากินได้ครับบางอย่าง ครับเลือกออกครับ นี่ครับเอาแต่ผักชีครับผมผักชีลาวสู้มา ครับผม งามๆครับ อ่านี่ครับพี่น้อง ผักงามๆตัวนี้ก็เลือกออกครับ เนื่องจากว่า ปนไปน้ำ โอเคครับ โอเค สวยงาม สวยงาม นี่ครับพี่น้อง มีมัดน้อยครับ ตื้มไป สามมัดนี่ก็หลายเติบแล้วครับ อยู่ที่อิสราเอลก็มีหลายอย่างนะครับสำหรับ ผักข้างทางก็มีหลายอย่างอยู่ครับ ที่เก็บได้ตำลึงก็มีนะครับผักตำลึงบ้านเฮานี่แหละครับแต่มีคือกันครับ เก็บได้ นะครับสามมัดใหญ่ๆ เดี๋ยวเอาอีกจักหน่อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้งทั้งพุ่นครับพี่น้อง น้ำไหลครับ ต้องระวัง ได้อีกมัดหนึ่งพอดีครับพี่น้อง เอาไปซ้ำนี่ก่อนครับเดี๋ยวเอาไปไล่กินบ่ทันครับผมครับผม กินบ่ทัน เวลาเบิดกับมาเอาไหมครับ อ่านี่ครับ ได้อีกมัดหนึ่งครับผม งามๆ เมื่อกี้กับไปไล่สดมากครับผมอยู่ที่ไร่ ผักชีครับ ก็เลยเลื่อยมาหนีเลยครับ ก็ได้เป็นสี่มัดครับผมทั้งเบิด ทั้งหมดก็สี่มัดนะครับแบบนี้เลย งามๆครับ ก็เอาไปพ่อได้กินครับพี่น้อง ใส่ออม ออมใส่เนื้อ ใส่ ใส่เครื่องในไก่ก็ได้นะครับ โอเคครับผมมื้อนี้ก็ได้สำนี้แหละครับ พ่อได้กินเนาะครับเนาะ ครับสำหรับในมื้อนี้ก็โชคชัยอินไทยแลนด์ก็พาพี่ๆน้องๆนะครับมาเก็บผักชีลาวนะครับสู้มาทางนี้เอิ้นสู้มา ภาษาอังกฤษก็เอิ้นซาเมียนะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พา พี่ๆน้องๆชมวิวบรรยากาศนะครับการให้น้ำ ของ ไร่อิสราเอลนะครับแล้วก็มีทัวร์ลั่นเตานะครับ ในคลิปนี้ก็ โชคชัยอินไทยแลนด์ก็ขอลาไปก่อนนะครับให้พี่ๆน้องๆทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ บ่เจ็บบ่จนนะครับไว้พอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วครับบัดนี้ โอ้ลืมมีดครับผม โอ้ลืมมีดลืมมีดโอ้แย่อยู่นะครับ พ่อใหญ่โชค